สวัสดีครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อาหาร วันนี้มือมือ มือเที่ยงของเรา จากร้านชื่อว่าเผ็ดมาร์คนะฮะนะ ไม่เผ็ดไม่กินคงจำได้พูดถึงคนนี้ก็คือเป็น ยูทูบเบอร์คนดังนะครับเขา ลงขันกันตั้งร้านอาหารขายอาหาร สิ้นคิดนะ อาหารสิ้นคิดก็คือผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพรานี่บรรดาศักดิ์นะฮะ ชามละร้อยกว่าบาทนะครับ อันกล่องนี้นี่ ใหญ่กว่าคนอื่นเขานี่ อันนี้สองร้อยกว่าบาทนะครับเป็นเนื้อวากิว นะฮะนี่นี่เขาบอกว่าเป็นเนื้อวากิว ส่วนอันนี้อันนี้เป็น เผ็ดน้อยนะครับเป็นเนื้อนะครับนะครับนะครับเดี๋ยวชิมกัน สวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้วนี่ครับ อาหารสิ้นคิดครับ ซึ่งวันนี้ต้องทบทวนกันใหม่นะผมคิดว่า ไม่สิ้นคิดแน่ๆเพราะเมื่อเมื่อนี่คือ แนวคิดของคนรุ่นใหม่นะฮะ นักชิมรุ่นใหม่ พบกับนักชิมฝรั่ง ไปชวนเชฟ มาตั้งร้านชื่อร้านเผ็ดมาร์ค มาร์คก็คือชื่อของนักชิมฝรั่งที่ว่านะครับ มาทำ อาหารสิ้นคิดนี่เมนูสิ้นคิดทุกพอบอกเมนูสิ้นคิดทุกคนทราบ นะครับก็คือผัดกะเพรานี่ ขอโทษนะครับจานนี้สองร้อยกว่าบาทนะฮะ เพราะเป็นเนื้อวากิวนะ นะแล้วก็ ไข่เป็ด ต้องเป็นไข่เป็ด ไข่ดาวเป็ดนะฮะโอเคกติกาที่เขามีให้เลือกตอนที่เราสั่งซื้อเนี่ย ก็คือ จะเผ็ดน้อย เนี่ยเริ่มจากไม่เผ็ดก่อน แล้วก็เผ็ดน้อยมาร์ก แล้วก็เผ็ดน้อย แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เนื่องจากก่อนที่จะสั่งซื้อเราเข้าไปดูรีวิว เขาแนะนำเลยว่าถ้าเกิดคุณไม่รับทานเผ็ด อย่าสั่ง เผ็ดเด็ดขาดนะฮะ เผ็ดปกติก็ไม่ควรสั่ง นะครับ เอาละ ชิมก่อน ไม่เติมอะไรทั้งนั้นนะนี่เรากลับมาอุ่นใหม่นะฮะ ให้ร้อนๆนะฮะ มันขึ้นนะครับ น่าชิมก่อนเลย อืม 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 เพื่อข้าวนี่ ขอโทษนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ผมคุ้นเคยมากกับข้าวนี้ นี่คือข้าวเกรดส่งออกนะฮะ ไม่ใช่เกรดธรรมดา นี่คือเกรดส่งออกเลย นะนี่ผมเติม น้ำปลาพริกที่เขาให้มานะครับ ชิมใหม่ อืม ข้าวนี่ส่งออกร่วนแห้งนะฮะ สวย นะครับ ถามเป็นไง คำแรกที่รับทานเข้าไป นี่ขนาดบอกเผ็ดน้อยมาร์กนะฮะ มาร์ก ก็ ก็เผ็ด อืม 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 ดีขึ้นนะฮะ ดีขึ้นเพราะว่า เราเติมความจัดจ้านของ น้ำปลาพริกเข้าไปนะฮะ เอาละต่อไป คำสุดท้ายนี่จะชิมพร้อมกับ ไข่ดาวเป็ดนะฮะ คือ นี่ขนาดเผ็ดน้อยนะฮะ ขนาดเผ็ดน้อยนี่รู้สึก ความระอุนะฮะ ความเผ็ดแบบระอุระอุ นะซึ่งได้ทราบมาว่า ความเผ็ดที่นี่เป็นความเผ็ดที่ซ่อนเร้นมีตั้งแต่เผ็ดพริกแกงเผ็ดพริกไทย จนถึงเผ็ดกับพริกที่ ใส่มา แนะนำนะฮะ จะทานให้สะใจ ถูกใจ ต้องรับทานกับไข่เจียว เอ้ย ไข่ดาวเป็ดเนี่ย โรย น้ำปลาพริกด้วย โอ้โห โอ้โห เลยครับ โอ้โห เอาละ ของก็แน่จริง สองร้อยกว่าบาท นะฮะ ก็ พอทราบกันแล้วนะฮะ ผมขออนุญาตไปรับทานต่อ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.